ช่องไผ่นี่
ช่องเฮียตั้มมันไม่อยู่
อ่ะ
ได้ข่าวว่าไปพัทยาพูวิลล่าน่นแม่งโคตรศูนย์เลยหรือเปล่าโคตรศูนย์นะ
อ่ะ
ไม่ชวน น่นไปเออไปกัน
เล่นน้ำ เล่นน้ำมาเป็นสระไอ้สี
โอ้โหเป็นสระ
สะสะสายลุง
ฟ้าๆด้วย
เออสระใส่ลุงปล่อยเรา
อ่ะ ไอ้เรา
เล่นน้ำฝายอยู่เนี่ย
เล่นน้ำไฟ
โอ้โหน้ำขุ่นคัก
ให้เฮา ให้เฮาเล่นน้ำคลองเนาะ
เออ
ข้าวเหนียวจำเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะพี่น้อง
อืม
อืม
ไงมาเจ็ด
จะน้ำก็แซ่บเลย
เจ็ด ขำอะไรกันวะ เออขำอะไรกันบอกบอกหน่อยแล้วอยากอยากขำด้วย เอ้ยใครทำวะ
เนี่ย
ได้ข่าวน้องเฟิร์นทำเขาเรียกลาบ ลาบอะไรวะวะลืม
มันใช่ลาบไหมพี่เนี่ย
เฟิร์นลาบอะไรวะ
ยำ
ยำเหรอเอ้าตายละไหนบอกลาบปักปอบ
โอ้
<laughs> หมกปอบเนี่ย
เอ้าสวัสดีครับผมบุญเติมหน่อยที่นี่ซี่ที่อื่นครับ
สวัสดีครับพ่อช็อกโกแลตครับ
สวัสดีครับกฤษณะพงษ์เสือครับผม
ช่องไผ่นี่
ช่องเฮียตั้มมันไม่อยู่
อ่ะ
ได้ข่าวว่าไปพัทยาพูวิลล่าน่นแม่งโคตรศูนย์เลยหรือเปล่าโคตรศูนย์นะ
อ่ะ
ไม่ชวน น่นไปเออไปกัน
เล่นน้ำ เล่นน้ำมาเป็นสระไอ้สี
โอ้โหเป็นสระ
สะสะสายลุง
ฟ้าๆด้วย
เออสระใส่ลุงปล่อยเรา
อ่ะ ไอ้เรา
เล่นน้ำฝายอยู่เนี่ย
เล่นน้ำไฟ
โอ้โหน้ำขุ่นคัก
ให้เฮา ให้เฮาเล่นน้ำคลองเนาะ
เออโอ้ตายตาย อ้าวรออะไรอ่ะ
เขาไปเขาไปเที่ยวข้างทะเลแล้ว
อ่ะรออะไรอ่ะ
วัยรุ่นพูลวิลล่า
อ้าวรออะไรมานี่เอามานี่โอ้อืม อ่า
มาพี่น้องบ้านนี้
อืม
เมนูมื้อนี้
อร่อย
อือหือ
ภูมิใจนำเสนออีหลี
ข้าวเหนียวก็แซ่บ
อืมข้าวเหนียวแซ่บ
อืม จืด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ยังไม่รู้ชื่อเลย
อ้าว ยำ
ยำแต่ว่าย่างย่างหมูมาก่อนใช่ไหม
ยำคอหมูย่าง
ยำคอหมูย่าง
ยำคอหมูย่างบ้าตีโทพี่น้อง ข้าวเหนียวจำเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะพี่น้อง
อืม
อืม
ไงมาเจ็ด
จะน้ำก็แซ่บเลย
เจ็ดกินคำใหญ่ๆดิ
ครับผม ยาวยาวว่ายาว
เออเนี่ย กินเยอะไว้ตัวเอาไว้ว่า ช่วงช่วงนี้น้ำหนัก ลงแล้วเราเนี่ยสู้ผอมลงเยอะเลยเป็นห่วงกินเยอะๆนะ นวานะอืมยังยังยัง
อืม
<laughs> เอามองหน้า
กินดิ
รู้แล้วเดี๋ยวสิพูดก่อน <laughs> เฮ้ย
มา
เอา ไงรสชาติเป็นไงบ้างเกล็ดหืม อ่ะไป
สุดยอดใบอ่อนครับ
ซื้อใบอ่อนนี่หมายถึงใบอะไรเนี่ย
ใบมะขาม
นี่ใบเฟิร์นอ่ะ
อ
อันนี้ก็
ื
อันนี้มานั่งให้ให้กำลังใจอยู่อ่าข้างๆใช่ไหมเนี่ย
ม
โอ้คือเออคือคักเนาะ
ใบเฟิร์นเพิ่น
ใบเฟิร์นอ่ะใบอ่อนใบเฟิร์น แต่ใบเฟิร์นแม่งสู้ใบใบใบหม่อนก็ไม่ได้ว่ะ
<laughs>
อืมเอาไปต้มกินวันโคตรแซ่บเลย
อืม มากินน้ำกันได้พี่น้องเด้อ แซ่บๆมานี่
อืม
ลูกน้องมาเหรอ
นี่ครับ คำใหญ่ๆ
อืมแซ่บ
อืม
ว่าครับ
ก็กินอยู่เนี่ย
หากินน้อยยัง
น้อยตรงไหน
แซ่บ
อืม
อือหือ
จริงๆยึดช่องแม่งเลย
ยึดเลยพี่
อืม เฮียตั้มมัวแต่ไปเลาะซี่
อืม เขากำลังไปบำบัดไง
ไม่ชวน อืม
ยังจะ
บำบัดบ้าอะไรนั้นน่าจะมาแบบเขาขั้นเลือเรื้อรังแล้วอ่ะบำบัดยากอ่ะ
บำบัดยากแล้ว
อืมจริง
วัยรุ่นพูลวิลล่า
จริงไม่อยู่ด่ามันแม่งไม่สนสนใจไม่รู้หรอก อืม
อือหือ คำใหญ่ๆเนาะ ไปไปว่า
คอยง่ายกว่านี่นี่
แม่ปล่อยให้เรามา
นั่นละ
นี่นี่
ปล่อยให้เรามานั่งกินคอหมูย่างแต่ไม่นั่งถือว่าไอ้จิบไอ้แก้วใบใบจินี่
อือหือ
เมื่อวานเป็นไงโคตรเท่อะ
อือหือ
เนาะ อืมอ่ะสนใจไหมอ้าวเต็มมือกูอืม แซ่บไหมฮะ ถามจริงรสชาติเป็นไง มือนี้
อือหือ
อืม
อืม
ไม่ถามจริงสัมภาษณ์หน่อยวันวันทาโลชั่นบ้างไหม
<laughs>
ถามจริง ถามตรงจากใจเลย
มึงมันหิวนะว่า
อืม
เบิ้ง
อ่าอะไร
พวกกับหมาเหรอ
ตื่นเต้นเนาะ
อืม
ถามจริง วันวันทาโลชั่นไหมถามจริง
เนาะดำเบิดเหรอจากได้แดดเนาะมึงนี่
จริง อืมมึงอ่ะมึงอยู่บ้านเขามึงได้มึงจะเข้าทำกับข้าวไหมเนี่ยหืม
พี่ดาว
หืม
มันด่าว่าหมาดำมันด่าตัวเองหรือเปล่าวะ
<laughs> เอาอย่างเงี้ยเลยว่าเถียง
อืม
ว่า
มีมีดด้วยไหมล่ะ
ทำไม ว่าจะคิดทำเอาก่อการกับบทอะไร
หั่นหมู
หั่นหมู หั่นแล้ว
เถียงไง
เถียงเขียง
อืม
เถียงอ่าเถียงกับเขียงคนละอย่างนะวา
แบบนี้พี่น้อง
อืม
ทำยังไงวะ
อืม
อืม
หน่อย
จับป่ะ
น้ำอ่ะ
มันจำไปกับใคร
หืม ไปกับใครแล้วไปไปกับไอ้อมโอกับไอ้ร่างปึง
ไอ้ดังปึ่ง
อ่ะยังยังไม่สำนึกอีกมึงกันเดี๋ยว
อือหือ
พี่ดาบ
หืม
ตัวนั้นทำไมมันย้อมสีอ่ะ
นะ
ดูมันย้อมสี
อ๋อธรรมดาไฮไลท์ไฮไลท์
โอ้ย
อุ้ย <laughs> ตกใจเบิดพี่น้อง
อืม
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 แบบว่า
บ่แซ่บก็บ่กินหรอก
ปาติเถอะ ว่าได้เอ่ยไว้นะพี่น้องนะ
อืมอะไรที่ไม่ใช่เข้าวาก็ไม่เข้าใช่ไหม
บ่แซ่บ คันอันไหนบ่แซ่บว่าว่าบ่เข้าเด้อพี่น้อง
อืม ต้องมาขับให้เข้านะวันไหนไม่แซ่บ
อืม
อืม
ฉันเป็นพวกแกงขี้เหล็กพวกหยัง
อืม
บ่เห็นขอนไง อื้อหือ
อืม
ว่าวันนี้ไปเล่นน้ำฝายไหม
ไม่รู้
เราไปถ่ายโชว์บ้างดิ เขาโดดพูลวิลล่าเราโดดน้ำฝายโชว์แม่งเลย
อืม
ทำให้ให้ทำให้เขาดู
เขาพูลวิลล่า
เออ
เราน้ำธรรมชาติ
แล้วก็ฝายวิลล่าเหมือนกันเนี่ย
ไม่
<laughs>
วัยรุ่นคลอง
วัยรุ่นคลอง
วัยรุ่นน้ำคลอง
วัยรุ่นน้ำคลอง
เดี๋ยวเราถ่ายใส่เขาคืน
อืม
เราต้องโชว์เขา
อืม
โชว์ต้องโชว์
เขาพูลวิลล่าเราน้ำคลอง
อืม
อืม
อืม ไอ้ดำออกไป มาสิคัดกันใจบัด
ตากล้องจะตีหมา เมื่อกี้มันดูน่ารักแล้วมันไม่ดูน่ากลัวมันดูน่ารักมากกว่านะ นี่ไง อุ๊ย มันเหี่ยไหมอืม
แซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้อง ไก่อยู่ไก่มากินน้ำกันนะครับ
อืม
เขามาเพราะท่านดอกเบิร์ดก่อน
อืม เวลากินเบิดก่อนละ
กินผักบำรุง
แกมกับผัก เขาตามันเลือพี่น้องเอ้ย อืม
อืม
นี่
อืมเดี๋ยวคอยดู
นั่นละ อืม
อือหือ
เขาท่ามันเลือปะ
เออเออเนี่ยมันเอออะไร เอออร่อยเหรอ
อร่อย
<laughs> เออ อืม
อืม
อืมเออแล้ว
อืมอืม มันอร่อยเกิน คำบรรยายอ่ะ
ใครใครทำวะ ฮะใครใครทำใครใครทำฝีมือใคร อ่ะเนี่ย
ฝีมือคุณยาย
คุณยายบ้าเลยนั่งยองๆฮะ
<laughs> คุณยาย
อ๋ออ๋อยายอ๋อลืมไปคนละยาย
คุณยายเฟิร์นไง
โอ้ยขอโทษครับไอ้วาน่าเกลียดมากนะมึงเนี่ย
เอ้า
โอ้
บอกปอบ อือหือ
อืม
ช่องใหม่คืออะไร
หึ
ช่องใหม่อะ
อ๋อลืมไป ฝากติดตามด้วยครับ ช่องใหม่ของ อะไรวะเอ๊ะเฟิร์นชื่ออะไรวะลืม <laughs> ผมพูดไม่ถูก ครอบครัวเลยนะ
เพื่อนฝน
ครอบครัว ครอบครัวเฟิร์นฝนแค่นี้
Channel
ครอบครัวน้องฝนน้องฝน Channel ใช่ไหม
ไม่รู้
นำทีมโดยเจนุกับตาเยี่ยมนะฮะ
อือหือ
ก็เป็นครอบครัวพี่สาวเฮียตั้มละนะ
ครับผม แม่เฒ่าคอย แม่เฒ่าคอยนะ
อ๋อ
<laughs>
ไอ้กิจก็คิดว่าแม่เท่าข่อยนะแม่เท่าข่อย
อืมมากัน
อันนี้อันนี้แม่เท่าข่อยอันนี้อีเท่าป่ะอ๋อ
ไม่เราก็พอตาล
อืม
พอเท่า
อืม
<coughs> ว่ะ
อืม
ใครไม่คนยังตอนสอนให้จังไหน
อืม
อันยัง อย่างยัง
นะ อะไรวะอ่ะงงงง
อืม
อืมอืมว่าน่ารักว่ะ
แง่
อื
โอ้ย
ม
เอา
อะไรของมึงวะ
อือหือ
อืม
อือ
เนื้อหมูย่างหวานนะครับพี่น้อง
อือหือ ลองกินแต่ใบทิ้งก้าน ก้านในปิวว่อนไปนู่นนะ
อืม
อืม
อืม ไม่เป็นไร
เอา อืม อ๋อ ไม่รู้ อืม อืมนะ อืมอ๋อ
อืม
อืม โอ้ใช่
แซ่บไหมพี่ เป็นเมนูที่
รสชาติคือหมู
รสชาติคือหมูเลย
อ้าว เอาเพิ่งรู้นะไม่บอกไม่รู้นะมั้ยเนี่ย
จริง
เหรอ
อืม
ทำยังไงป่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
อืมบ่แซ่บก็บ่กินหรอก
รู้ไหมอะไรอร่อยตอนนี้
คนทำ
รู้ฉัน
อะไรเงี้ยเห็นไหม
อือหือ
เอาใหม่เอาใหม่ถามใหม่งั้นที่ทำเป็นแก้ไม่รู้กันเอาใหม่
ไม่ไม่
เอาเหรอ มับเข้าให้นี่
อืม
อืม ขำอะไรกันวะ แล้วขำอะไรกันบอกบอกหน่อยแล้วอยากอยากขำด้วย
ไม่รู้ ทำตามเขา
เออขำอะไรกันบอกด้วยเร็ว
ไม่รู้
เอ้า อยากขำด้วยเร็ว
<laughs>
เอ้าอะไรวะ อืม อืม
อืม
ก็ยังไม่จบนะกี้ขำอะไรกันเร็ว
ไม่รู้
เร็วอยากขำด้วย
สงสัยย่านเป็นสีเขียว
อืมคิด
อืม
อืม ให้กินหญ้านะ
คำสิ
แค่นี้
อืมย่าเป็นสีเขียว
ขำ ขำก่อน
ฮ่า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 
พันยาอ่อนกรอบ
อาจารย์เนี่ย
อืม
อืม
มันยังวะ
วะ
อืม
มันอยู่บนต้น
อืม โอ้ยขอโทษครับไอ้ว่าไอ้ทุเรศ
โอ้ย สักโคก
อืม
อืม
โอ้ยอิ่ม
อืม
ให้หูกินไหม
เจ็ดกินต่อได้เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งดู
มาคำ
เป็นกำลังใจให้
คำนี้แหละ
อืม
คำข้าวอ่ะคำเนี้ยคำข้าวเนี่ย นี่คำข้าว
อืม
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 อืมอืม
อืม
กินไหมปะ
อืม ไปกิน
พี่จะเตะเรื่องกันบัด
ใครไม่อิ่มก็กินต่อแต่แต่อิ่มแล้วก็ปิดคลิปให้ด้วยเดี๋ยว
ครับผม
วันนี้พี่จะนั่งดูเฉย
ครับผม การกระทำใดว่าจาใดที่พวกเฮา
ๆสาธุ
สาธุ
สาธุ
เอาใหม่
<laughs> การกระทำใดว่าจาใดที่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้นะครับผม
อืม
ผู้ใดอยากให้คลิปเฮ็ดคลิปหยังกะ คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้ครับผม มื้อนี้มา ยึดช่องเฮียตั้มไปเลย
ยึดเลย
เลาะเพิ่นเลาะหลาย
อืม เลาะหลาย
วัยรุ่นพูลวิลล่าเนาะ
<laughs> เลาะอะไรนะพี่
เลาะซี่
อุ้ย
เลาะซี่ที่ภูมิลล่าแล้วไม่ชวน
มาแต่คนอื่นเจ้าของกำลังมาคือกัน
เออ แล้วก็เด็กเด็กเอ่ออะไรถือแก้วจิบมาจินนี่อือหือ
อืมโคตร
อืมแกจิบมา
โคตรเท่
เท่เลย
กินนี่
แล้วเราจิบอะไรเหล้าขาว
ครับผม สำหรับพวกเราก็ขอเอ่ยคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งครับผม
เฮ้ยอีปอบ